มาเอาหนุ่มมาแล้วเอาผู้ผู้กระเป๋าไว้ก่อน
แต่มองน้ำมันเห็นป่ายอ่ะ
บรรยากาศดีมาก ๆ เลย บรรยากาศร่มรื่นมาก เหมาะแก่การพาครอบครัวมาพักผ่อนมากค่ะ อันนี้คุณยายกำลังจะไปถ่ายรูป
ต่อคิว ต่อคิวถ่ายรูป
เหมือนรอต่อคิวถ่ายรูปจ้ะพ่อประบุญ
อืม นี่น้องแฝดสวัสดีค่ะ น้องแฝดถ่ายวิดีโอให้พี่ด้วย ถ่ายไปเลย ต่อคิวถ่ายรูปเนาะพี่น้อง
บรรยากาศดีแห้ง
ดีมาก
นึกว่าอยู่ในป่า
สวัสดียายเบ้า
นึกว่าอยู่ในป่าหิมพานต์
เออ สวยมาก
มามาคิวพี่ได้หรือยัง
พี่น้อง
ถ้าให้เอ่ยเนี่ยเนี่ย
ไปกับใคร
ไปกับพี่พี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
โอเคโอเค พี่น้องฝากช่องอ่ะ แม่แฝดพาเพลินในเด้อพุ่น ไปพุ่นละ
สงสารเลย
กำลังกำลังฝึกเฮ็ดยูทูบพี่น้อง
เดี๋ยวพี่ชายมึง
อ่ะเด้อตามคิวเด้อ
ทีมชายไปเห็นบ่มืดตึ๊บเลย
ถือสองกล้องเลย
ได้หรือยัง
เอาท้ายเลย เอาเดี๋ยวไปป่าจะไปยืน
คอยต่อเจเก๋เด้อคอยมีลูกหน่อย
เออคนลูกน้องมันยาบอกพี่เอาไปเหรอ
โอ้นั่นแหละ มาพี่เริ่มมาถ่ายรูปกับน้องเดี๋ยว
มามา
บอกพี่มันดูแลกูว่ามันดูแล
รอคิวรอคิว เจเก๋ไปแล้วเร็ว
เดี๋ยวรอลิซ่าเดี๋ยวมาขวัญให้พี่ก่อน
ต่อคิวอันฝากไอติมไว้กับบันน้องน้องชายเนาะพี่น้อง
พี่มาแล้ว ยื่นตรงไหนยื่นตรงนี้บอก
เออเออแล้วก็แอดท้ายเลย
เอาเด้อ สวยเอางามๆแบบเจปูเด้อหนู
ได้อยู่บ่เนาะ
ได้
มาเจ๊
หนึ่ง
เอาทายางเลยบ่
ได้หนึ่งสองยังเลย
เป็นที่หยังฮะ
เป็นคนคนเป็นคนทั้งแบบ
เอามายางไปผิดไปใส่เอายางไปผิดเดี๋ยวปะ
หนูก็มายื่นผีเจ้าทางอยู่
เออ มาเลยสิยางเด้อเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยกองคนนี้ลูกน้อยเจ๊คนนี้คน
มาเจแล้วของไปกล้องซะมา
มามา
เดี๋ยวเด้อกันแน่ค่ะ
เอาแบบเอาแบบงาม
ถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ อ่า อันนี้มากับแม่น้องไอติมนะคะ แล้วก็แม่ เอยแล้วก็ไอติมเป็นไงบ้าง
ค่ะเต็มเต็มสวัสดีป้าลุงก่อน
สวัสดีป้าลุงหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ
มาเที่ยวครัวป้าบุญค่ะ
มื้อนี้ก็มาเที่ยวเอ่อมากินข้าวครัวป่าบุญพี่น้อง ฝากช่องอ่ะพี่สาวในอยเด้อ
ถ่ายเร็ว
มาถ่ายตรงนี้
อันนี้คือแก๊งของเรานะคะ โอ้โห ทัวร์จีน แก๊งเรา อันนี้กำลังจะเดินทางไปกินข้าวนะคะ เออ นี่ อันนี้โตนางแบบบรรยากาศแบบดีอ่ะ นี่ ทุกคนโบกมือให้หน่อย <laughs> บรรยากาศแบบดี <laughs> อันนี้มีให้อาหารปลาด้วย นี่ครัวป้าบุญมี มีใหายอาหารปลานำเออ เออ ตรงนั้นแหละ ไปตรงนั้นแหละ
นู่นไปทางพี่หอมก็ได้เนอะ
อ่ะเอาไปอีกอ่ะเหลืออยู่ค่ะอ่ะแม่ขวัญเอาไปตรงพี่หอมเลยเอาไปตรงพี่หอมเลย ครับ ไปกับใครลูก กลับมาพร้อมกันนะครับ
ใช้หลักน้ำไปเด็กที่ใส่
ก่อนก่อนสิกินข้าวเนาะพี่น้องกะแก่ข้าวกันก่อนเนาะ
พอแล้วอ้วน
บ่ได้ตกใจว่าได้ตกใจอหย่างในมือ ในมือเจ้าให้เลี้ยงลูกของเลี้ยงให้พี่เลิฟใส่บ่อ่ากับพ่อหอมปากหอมคอเนาะ
ก่อนกินเขาว
แก่ข้าวแก่ข้าว พี่เลิฟโอ้โอ้โอ้ยไอติม
ตีมร้อนไหมลูก
หอนแห้งพี่น้อง
สวัสดีค่ะ กินข้าวเสร็จพักผ่อนค่ะ
ยิ้มแล้วพี่น้อง
อิ่มแล้วก็นอน ค่ะ คลิปนี้แม่แฝดกับขอลาไปก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แฝดน้ำเด้อเดี๋ยวจังมาพอกันคลิปหนาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายพี่ชิบ๊ายบาย